เธอ ทำอะไรวะตีสองตีสามไม่รู้จะหลับจะนอน จะทำหน้าหงุดหงิดทำไม ถามดีๆ
ปั๊มนม ไม่ปั๊มลูกก็ไม่มีกิน
แล้วทำไมไม่ปั๊มตอนเช้า
โอ้ย
มันไม่ได้รำคาญนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เสียงมันไม่ค่อยดังแล้ว แต่เวลากลางคืนปั๊มนมมันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเปิดโน่นเปิดนี่อะไรเงี้ย มันกลายเป็นเราต้องตื่นกลางดึกแล้วก็นอนไม่อิ่มไง คือไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำตอนเช้าทีเดียว
ป๊าป๊า ป๊าป๊า เอาที่ปั๊มนมไปล้างให้หน่อยสิ แล้วก็เอานมในตู้เย็นมาด้วย ลูกกินไม่พอ
ล้างตอนเช้ามันจะตายได้ไงวะ มันไม่ใช่ไม่ช่วยนะครับ แต่ผมมองว่าตีสองตีสามอ่ะ มันเกินไปหน่อย ตอนเช้าผมก็ต้องตื่น แล้วหัวไม่แล่น นอนไม่พออะไรเงี้ย หลับๆตื่นๆมันโคตรหงุดหงิดเลยนะครับ เดี๋ยวไปถามเขาดูว่ามันเป็นอะไรของมัน ดูแลตัวเองบ้างไหมเนี่ย ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมต้องให้พี่ตื่นทุกคืนให้พี่นอนไม่อิ่มทุกคืน มันสะใจใช่ปะ
จริงๆไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าเธอแค่เข้าใจไหนอะ ถ้าเธอรับฟังอะ ไม่ทะเลาะกัน ก็แค่อยากให้เธอเข้าใจ เธอรู้ไหม ไนท์ก็อยากนอนให้สบายเหมือนคนอื่น อยากหลับยาวๆเหมือนคนอื่นบ้าง ตั้งแต่ไนท์ท้องลูกทั้งสองคน ไนท์ไม่เคยได้นอนหลับเต็มอิ่มเลย เพราะไนท์ต้องตื่นมาปั๊มนมทุก3 ชั่วโมง ไนท์อยากให้ลูกได้กินนมแม่เป็นนานที่สุด ของที่ชอบ อาหารที่ชอบ ก็กินไม่ได้ จากที่เคยออกไปเที่ยว ก็ต้องเลิกดื่มเลิกเที่ยวไปหลายปี ไม่ใช่ไม่อยากไปนะ ไนท์อยากใช้ชีวิตแบบนั้นบ้าง แต่เพราะทุกอย่างที่ไนท์กินเนี่ย มันส่งผลไปถึงนมที่จะต้องให้ลูก เธอบอกว่าเธอนอนไม่อิ่ม เธอนอนไม่หลับ แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกๆคืน นายต้องเจอกับอะไรบ้าง นายไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะ นายแค่อยากให้เธอเข้าใจ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
เคียงข้างทุกช่วงเวลาของครอบครัว